เฮ้ย ไหนใครทำพร้อมกันหนึ่งสองสามจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะเออทีนึง จึงจึงโป๊ะ อ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดจึงโป๊ะจึงจึงสองสามจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะโอเค ไหนปรบมือสามครั้งทีละคน คุณเต้ก่อนคนอื่นอย่าเพิ่งตบนะ หนึ่งสองสามไป เก่งมากปรบมือสามครั้ง เยี่ยมปรบมือสามครั้ง ไรปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากปรบมือสามครั้ง เยี่ยมมาก ไหนอลิสปรบมือสามครั้ง เยี่ยมมากสองสาม เหมือนมาก เออทีละคนคุณเต้ก่อนดูนะ ย่อไปเร็ว หนึ่ง สอง สามครั้งสามครั้ง หนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเออ ไรไรสามครั้งหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากมาเร็วหนึ่งผมมือสามครั้ง เยี่ยมมากอลิส หนึ่งสองสาม เยี่ยมสาม เยี่ยมมากเออ เยี่ยมมาก เออเดมี่ห้าคะแนน เออไร เออ เออ โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ยเออสุดยอด เยี่ยมมาก เยี่ยม มาไหมหนึ่งสองสามไม่เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่เร็วเลยแบบนี้เลย สองสาม เออเร็วๆวิ่ง เอ้ยดีขึ้นดีขึ้น ดีมากกี่ครั้งรู้ไหมถูกต้องเออสี่ครั้งเราค่อยเลิกเห็นไหมไหนลองลองทดสอบชิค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 จึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะ เอาใหม่เป็นตัวชิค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 จึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะจึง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 โป๊ะโป๊ะ เออเนี้ย ยกมือซ้าย มือซ้ายแล้ว มือซ้ายแล้วเองไม่ใช่มือซ้ายข้างนี้เออ เอามือลง ปรบมือหนึ่งครั้ง ทีเดียวทีเดียวหนึ่งครั้ง โอเคจบท่าครับเอาไป